ดีครับเพื่อนๆ ณ ขณะนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดวัดสหกรณ์ครับผม เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาแนะนำวันนี้2ร้าน VS นะครับ ร้านข้าวหลามกับร้านผัดซีอิ๊วนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็กำลังเคาะกันเลยทีเดียว สวัสดีคุณแม่ค้านะครับ ให้คุณแม่ค้าครับอันนี้เป็นอะไรครับผม
ข้าวหลามค่ะ
ขอบคุณนะครับสำหรับร้าน
ข้าวหลามอะไรฮะ
ข้าวหลาม
ไดมอนด์พิซซ่า
ข้าวหลามแบบสูตรอีสานนะคะ
ไดมอนด์พิซซ่านี่ขาย
อ๋อสูตรอีสาน
ใช่ค่ะ
ทุกๆวันอาทิตย์และ
อันนี้เป็นข้าวเหนียวขาวใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นข้าวเหนียวขาวอันนี้จะเป็นข้าวเหนียวดำ
วันศุกร์นะครับวัน
ข้าวเหนียวดำนะอ๋อ
อาทิตย์ตอนเช้ากับวันศุกร์
ใช่
ยาวเลยนะอันใหญ่
ตอนเย็นวันนี้นะครับก็
มันจะเป็นแบบสูตรแห้งเหมือนโบราณนะคะพี่
ขอร่วมทำบุญด้วย
อ๋อไม่ติดไม้ใช่
ไม่เหมือน
100 บาท
ไหมโอเค
ใช่ค่ะมันจะเป็นมีเยื่อ
นะครับอนุโมทนาสำหรับร้านไดมอนด์พิซซ่า
อ๋อนี่มีเยื่อติดมาด้วยนะโอเคแล้ว
ใช่ค่ะมันจะร่อน
ครับก็ขอให้ใครที่ไปดีนะ
จุกเขามีอะไรมี
ใบตองแห้งค่ะ
เจ้าของร้านทุกร้าน
ใบตองแห้งนะโอเค
เราอัดไว้ไม่ให้แมลงหรืออะไร
ร่วมทำบุญทำกุศลกันเนาะ
ครับผม
เข้าไปวัดสากรค่ะตลาดสากร
เอาใช้ข้าวบำรุงประจำปีให้เกิดประโยชน์ตาม
ครับผมขายวันไหนบ้างครับผม
มาวันศุกร์กับวันอาทิตย์ตอนเช้าค่ะ
เจตนารมณ์ นะครับ
วันศุกร์กี่โมงครับ
ตามที่คณะกรรมการ
ประมาณ3 โมงค่ะ
จัดตลาดนัดเรามีมติ
แล้ววันอาทิตย์ครับผม
ว่าปีนี้เราจะทำอะไรกันดี
วันอาทิตย์ประมาณตีห้า
ตีห้า
มีความเหมาะสมตรง
ใช่ค่ะตอน
โอ
ไหน
เช้าตี 5จนถึงประมาณ 9โมงเช้า
มีอะไรพื้นที่อะไรที่เราจะปรับปรุง
โอเค เดี๋ยววันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับที่มาถ่ายทำนะครับสวัสดี
พื้นที่อะไรที่เราจะซ่อมแซม
ค่ะ
ครับผม
หรือมีถาวรวัตถุใดๆที่เราจะต้องทุกๆท่านทุกๆคนที่ชำระมา
เดี๋ยวมาดูร้านต่อไปกันเลยนะครับเพื่อนๆ
ตารางวาละ300 บาท
โอ้โหน่ารับประทานเลยทีเดียว
วันอาทิตย์วันพุธและวันศุกร์
เต็มกล่องเลย
แล้วก็เราก็ไปใช้เกิดประโยชน์สำหรับทุกคนทุกท่านได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน
ผัดซีอิ๊วสวัสดีคุณแม่ค้านะครับ
วัดเป็น พื้นที่
สวัสดีค่ะ
โอ้ขายยังไงครับเนี่ยกล่อง
สาธารณประโยชน์เนาะ
กล่องละ20 บาทค่
โดยมีท่านเจ้าวาดพระครูสาครธรรมโกศิษฐ์เป็นประธานสงฆ์
ละ20 บาทนะฮะโอเคเลย นี่เขาก็มีตะเกียบให้ด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มีพริกมีน้ำตาล
ก็คอยดูแล ศรัทธาของญาติโยมนี่แหละนะครับญาติโยมมาสร้างอะไรกันเอาไว้
มีถั่วมีกระเทียม โอเค
ลงมาท่านพาปัจจัย
คุณแม่ค้าผัดกันที่นี่เลยไหมฮะ
ไป
ผัดที่นี่ค่ะผัด
อ๋อผัดที่
หา
ร้อนๆ
นี่เลย
ซ่อมแซม
เลยค่
ร้อนๆเลย
เพ
ะ
นะ
ราะ สิ่งต่างๆมันเป็น
ผักก็หั่นที่นี่เลยค่ะ
โอเค
ใบสัจธรรมของโลก
แล้ว
มีตั้งอยู่เสื่อมไป
เราขายที่นี่วันไหนบ้างครับผม
นะครับเกิด
มาวันศุกร์วันเดียวค่ะ
วันศุกร์กี่โมงครับ
ตั้งอยู่และเสื่อมไป
มาตั้งแต่บ่าย 2 โมง
เป็นสัจธรรม
บ่าย 2 โมงใช่ไหมครับ
ดังนั้นก็
โอ้
มีการซ่อมแซมกันอยู่เรื่อยๆขอบคุณนะครับ
ขายถึงกี่โมงครับ
ถึง
อนุโมทนาบุญสำหรับทุกท่านทุก
ทุ่มหนึ่งค่ะ
ทุ่มหนึ่งใช่ไหมครับโอเคเลยนี่นะครับเพื่อนๆน่ารับประทานเลยทีเดียว20
คนครับ
บาทนะครับพร้อมตะเกียบ โอเคครับคุณแม่ค้าครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับที่มาถ่ายนะครับครับสวัสดีครับขอให้ขายดีครับผม ครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง R Hlong Foody ด้วยนะครับแล้วฝากไว้ด้วยครับร้านข้าวหลามกับร้านผัดซีอิ๊วนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน